สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการพับบังโบ๊ะกระดาษ ครับ เป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับ เป็นของเล่นสมัยก่อนของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ สมัยใหม่ก็เล่นได้ครับ แต่วิธีการทำก็จะยากกว่าบังโบ๊ะสี่เหลี่ยมนิดนึง แค่ขั้นตอนการพับจะมากกว่าครับ แต่ก็ไม่ซับซ้อนอะไรมากครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะมาสอนวิธีการทำให้ดู ก็มีกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ เอ สี่ ครับ ที่ใช้แล้วหรือ ยังไม่ใช้ก็ได้ครับ แต่ผมก็จะใช้รีไซเคิลเหมือนเดิมนะครับ มาทำดูครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คือก็พับมา ครึ่งหนึ่งของกระดาษครับ พับตามแนวยาว มาครับ แล้วก็ แบ่งครึ่ง ครับ ผมกางออกมา พับ ให้เป็น มุมแหลมเท่าๆกันครับ อย่างนี้คล้ายๆจรวด สองฝั่งเลยครับ หัวท้าย แบ่งครึ่งให้เท่าๆกัน ครับ นะครับ ครับ แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ขึ้นมาแล้วครับ ครับ ผมก็พับ ครึ่งไปแบบนี้ ครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ ครับ เสร็จแล้วก็พับครึ่งหนึ่งอีกเข้าไปให้เป็น คล้ายๆสามเหลี่ยม นี่ครับ จับหัวนี้ให้เท่ากัน ครับ กดไว้รีดออกมา รีดออกมาให้เสมอครับ ผมแล้วก็หมุน หมุนกระดาษเข้ามาหาตัวอย่างนี้ ครับ จับมือนี้จับมือขวาจับไว้ ซ้ายพับมา ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ มาอย่างนี้อ่า ให้ขอบเสมอกันอย่างนี้ครับ จับอย่างนี้ สามเหลี่ยมสวยๆอย่างนี้ ครับ แล้วก็รีดครับ รีด ได้แบบนี้ละ ก็พลิกกลับด้านเข้ามาครับ มือขวาจับ มือขวาจับ มือซ้ายกด ครับ พับเข้ามาให้ ให้เท่ากัน ให้มุมปลายสามเหลี่ยมเท่ากัน แบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้ ครับ เมื่อเท่ากันแล้วเราก็กดไว้ แล้วก็รีดครับ อ่า รีดให้เสมอเท่ากัน ครับผม อย่างนี้ได้ละ แค่นี้ครับ ได้ละ นี่ครับ หลักการทำงานมันก็คือเรา ใช้แรง เหวี่ยงเข้าไปอย่างนี้ ลมก็จะเข้านี้ครับ อันนี้ก็จะกางมาอย่างนี้ครับ ครับ ก็มีทิปเล็กๆน้อยๆของผม ของผมจะใช้ อย่างนี้ครับ ให้ลมมัน ให้ลม อ่า รับลมมากขึ้นเนี่ย ผมก็จะพับงอๆอย่างนี้ นี่เล็กหนึ่ง น้อยๆหนึ่งเห็นไหมครับ ครับ จะแบบนี้ แล้วมันจะ มันจะ อ่า เขาเรียกว่าได้รับ ลมไอ้นี่ครับ เข้ามา แบบนี้นะครับ เวลาตีไปลมจะต้านเข้ามาอย่างนี้จะออกมาง่าย ครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปังโบะสามเหลี่ยม ครับ ครับเดี๋ยวเราไปทดลองกันครับ เสียงมันจะดังแค่ไหน สู้สี่เหลี่ยมได้ไหม โอเคนะครับ
เอาเลย เอาไป บัง เอาเลยยัง
ได้